แนวทางล่าสุดในการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเข็มกระตุ้น หมอยงเคลียร์ความสงสัยกรณีการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะครับ ถ้าติดโควิดแล้วต้องฉีดวัคซีนอีกหรือไม่ ถ้าจะฉีดต้องฉีดบ่อยแค่ไหน ระยะห่างแต่ละเข็มควรห่างกี่เดือน แล้วกลุ่มผู้สูงอายุหรือเด็กควรฉีดยังไง ภาวะไหนควรฉีดหรือไม่ควรฉีด และสำหรับท่านที่ได้รับไป สี่ เข็มแล้ว ต้องการจะฉีดเข็ม ห้า จะต้องพิจารณาอะไรบ้าง มาดูกันครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะด้านไวรัสวิทยา คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ตอบคำถามที่หลายคนสงสัยกรณีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า อย่างคำถามที่ว่าเมื่อฉีดวัคซีนแล้ว สาม เข็ม สี่ เข็ม ควรจะต้องฉีดวัคซีนป้องกันโควิดอีกไหม ทางคุณหมอก็บอกว่าการฉีดวัคซีนให้นับรวมเข็มทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนชนิดเชื้อเป็นหรือเชื้อตาย ซึ่งคุณหมอก็อยากให้ทุกคนได้รับวัคซีนอย่างน้อย สาม เข็ม และเมื่อรับวัคซีนมาแล้วเกิน สี่ เดือนขึ้นไปก็จะให้รับเข็ม สี่ สำหรับคนที่ฉีดมาแล้ว สี่ เข็มอยากจะฉีดเข็ม ห้า ต่อ ก็จะมีข้อพิจารณาว่าถ้าหากร่างกายแข็งแรงดี อายุต่ำกว่า หกสิบ ปีไม่ได้มีโรคอะไรก็ไม่ควรจะต้องฉีดอีกนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าจะติดโรคความรุนแรงของโรคก็จะน้อยลงมากๆครับ มาดูกันว่าสำหรับคนที่จะฉีดวัคซีนป้องกันโควิด เข็มที่ ห้า คุณหมอเขามีข้อแนะนำอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับในผู้ที่มีร่างกายเปราะบางและก็อ่อนแอมากๆ ผู้ที่อายุเยอะและก็มีโรคเรื้อรังอย่างเช่นโรคไตวายเรื้อรัง โรคมะเร็ง โรคทางปอดและหัวใจ รวมทั้งโรคสมองผู้ป่วยติดเตียง อันนี้ควรจะได้รับวัคซีนต่อไปนะครับ ซึ่งถ้าฉีดวัคซีนเข็มที่ สี่ มาเกิน หก เดือนแล้วเนี่ยก็สามารถรับเข็มกระตุ้นต่อไปได้ สอง คือการให้วัคซีนเข็มที่ ห้า นั้นขอให้พิจารณาสภาวะร่างกาย ถ้าเราแข็งแรงดีเนี่ยก็ไม่จำเป็นนะครับ แต่ว่าถ้าร่างกายอ่อนแอมากๆ ควรจะมีการกระตุ้น สาม คือในกรณีที่ได้วัคซีนมาแล้ว สามถึงสี่ เข็มหรือว่ามากกว่าเนี่ยแล้วเกิดการติดเชื้อ ซึ่งการติดเชื้อนั้น คุณหมอบอกว่าขอให้นับเป็นการรับวัคซีนหนึ่งเข็มตามธรรมชาติครับ เพราะว่าจะมีภูมิคุ้มกันโรคค่อนข้างสูง อีกหนึ่งคำถามคือถ้าเกิดว่าติดเชื้อโควิดแล้ว ยังจำเป็นจะต้องรับวัคซีนป้องกันโควิดอีกไหม คุณหมอก็แนะนำเหมือนกันนะครับว่าถ้าไม่เคยฉีดวัคซีนมาเลย แล้วติดเชื้อเนี่ย ก็ควรที่จะรับวัคซีนต่อไปนะครับ โดยเข็มแรกนั้นให้ห่างจากการติดเชื้อประมาณ สองถึงสาม เดือน แล้วก็ฉีดเข็มที่สองหลังจากการติดเชื้อประมาณ หกถึงสิบสอง เดือน ก็จะมีภูมิคุ้มกันที่สมบูรณ์ครับ นอกจากนั้นคุณหมอยังแนะนำอีกว่าถ้าฉีดวัคซีนมาแล้วหนึ่งเข็ม แล้วติดเชื้อเนี่ยก็ให้ฉีดวัคซีนเข็มต่อไป ห่างจากการติดเชื้อประมาณ สามถึงหก เดือน ก็จะนับรวมว่าเป็นการได้รับวัคซีน สาม เข็มนะครับ เพราะว่าการติดเชื้อนั้นถือว่าเป็นการฉีดวัคซีนอีกหนึ่งเข็มโดยธรรมชาติ ก็ให้นับรวมการติดเชื้อเป็นการฉีดโดยธรรมชาติ หนึ่ง เข็ม และถ้าจะฉีดเข็มต่อไปควรห่างอย่างน้อย สี่ถึงหก เดือนครับ และถ้าได้รับวัคซีนมาแล้ว สอง เข็ม แล้วก็ติดเชื้อโควิดเนี่ย ก็ให้นับรวมว่าได้รับวัคซีนป้องกันโควิดมาแล้ว สาม เข็มนะครับ เพราะถือว่าธรรมชาติได้ฉีดให้เรา หนึ่ง เข็ม และถ้าจะฉีดเพิ่มอีก หนึ่ง เข็มเป็นเข็มที่สี่นั้น ก็ควรเว้นระยะ หก เดือน แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ อาจจะกระตุ้นเข็มที่สี่ในระยะห่างเพียง สี่ เดือนก็ได้ครับ สำหรับท่านที่รับวัคซีนมาแล้ว สาม เข็ม แล้วติดโควิดเนี่ย คุณหมอเขาบอกว่ากลุ่มนี้จะถือว่าเป็นกลุ่มที่มีภูมิต้านทานสูงมากนะครับ ก็ให้ดูสุขภาพร่างกายของท่าน ถ้าแข็งแรงดีก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรับเข็มกระตุ้นอีก แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงมากๆ ก็ควรจะรับเข็มกระตุ้นในระยะห่างอย่างน้อย หก เดือนครับ สำหรับข้อคำนึงในเด็กนะครับ หลักการทั้งหมดที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ จะไม่ใช้ในเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ เพราะว่าการให้วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ในเด็กเนี่ยจะต้องคำนึงถึงผลกระทบทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาว ในเด็กที่แข็งแรงดีนะครับ จะให้ฉีดวัคซีนตามกำหนดเท่านั้น และถ้ามีการติดเชื้อก็ถือว่าเป็นการได้รับภูมิต้านทานแบบสมบูรณ์นะครับ ซึ่งก็เป็นภูมิต้านทานที่ดีมาก เพราะฉะนั้นเขาจะไม่แนะนำให้ฉีดเข็ม สี่ เข็ม ห้า ในเด็กครับ การฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับ จะต้องคำนึงถึงการระบาดของโรค คือถ้าระบาดมากความเสี่ยงสูงเนี่ยก็ควรได้รับการกระตุ้น อย่างเช่นในช่วงปัจจุบันนี้ การระบาดนั้นถือว่าอยู่ในขาขึ้นนะครับ และถ้าหลังจากเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้ว อยู่ในขาลง อันนี้ก็ จะอยู่ในภาวะที่รอได้ครับ โดยเขาคาดการณ์กันว่าอาจจะมีการระบาดอีกครั้งในช่วงเดือนมิถุนายน ซึ่งก็จะต้องพิจารณาเรื่องการฉีดวัคซีนอีกครั้งตามฤดูกาลแบบกรณีของโรคไข้หวัดใหญ่นะครับ